เรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องฝากเตือนกันนะ
ค่ะ
คือไฟแดงขอให้รอเถอะครับอย่าใจร้อนเพราะบางทีคุณใจร้อนฝ่าไฟแดงไปบอกเลยนะว่ามันไม่ได้โชคดีทุกครั้ง โอ้โห บางคน
หวาดเสียวอะ
อุทานในใจบอกเฮ้ยใจมันได้
นะ
แต่บอกตรงๆมันก็ไม่ได้ทุกครั้งแหละครับ
ใจมันได้แต่ทำไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ทำไม่ได้เลยครับผิดกฎจราจรนะครับแล้วมันไม่ใช่ว่าจะโชคดีทุกครั้งเทพีแห่งโชคไม่ได้ยืนเคียงข้างคุณในทุกเวลา
อ๋อ
คุณขับฝ่าไฟแดงมาแบบนี้เกิดฝั่งสีเขียวอ่ะฝั่งที่เขาปล่อยรถอ่ะ
ค่ะ
เขาพุ่งพรวดมาแล้วเขาไม่เห็นน่ะ
เออ
คือชนกลางลำเลยนะครับ
แล้วฝั่งสีเขียวเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยนะ
ใช่ไง
เออ
โอ้เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สามแยกเวียงดอยถนนมาตุลีตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เห็นแล้วหวาดเสียวมากๆนะครับเอามาให้ดูแบบนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยลองทำดูไหมเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะให้ดูเนี่ยเป็นอุทาหรณ์แล้วอย่าทำแบบนี้เพราะมันไม่ดี
ใช่ ถูกนะแล้วเนี่ยหลักฐานชัดเจนถ้าเขาจะเอาผิดคุณก็ผิดเหมือนกัน
ใช่
ถูกต้อง
นะ